สวัสดีครับเพื่อนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Meal Prep Thai นะครับผมเตรียมอาหารง่ายๆนะครับผมเพื่อสุขภาพกับเรานะครับผมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมคอมเมนต์พูดคุยกันไว้ด้านล่างนะครับวันนี้เป็นซุปนะสาหร่ายไก่เด้งอ่านะครับผมอันดับแรกก็ง่ายมากเลยนะครับก็ต้มน้ำนะครับผมแล้วก็เอาไก่เด้งใส่ใส่ลงไปนะนะไซส์ก็ตามชอบเลยนะครับอันนี้ผมใช้เล็กหน่อยจะได้ง่ายๆนะครับพอดีวันนี้เราอ่าลองทำไก่เด้งนะนะครับผมแต่เราไม่ได้ใช้ผงฟูนะครับผมก็ใช้อกไก่นะครับผมปรุงรสซีอิ๊วขาวนะครับผมพริกไทยนะแล้วก็ใส่ไข่ใส่แป้งข้าวโพดนะครับผมง่ายๆเดี๋ยวมีลงคลิปให้ด้วยนะครับแต่วันนี้เอาอันนี้ก่อนง่ายๆนะครับเนี่ยไปกินมื้อเย็นก็ได้หรือมื้อเช้าก็ได้ทำได้ง่ายๆรวดเร็วต้มน้ำเสร็จเดือดนะครับเอาไก่ใส่ลงไปเป็นชิ้นๆตามชอบแบบเนี้ยนะครับผมพอเริ่มไก่เริ่มสุกลอยขึ้นมาใช่ไหมฮะแล้วก็เอาสาหร่ายใส่แค่นี้เองนะแล้วก็ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวนิดหน่อยเสร็จแล้วนะครับผมทานได้แล้วนะครับผมง่ายมากเร็วมากเอาไว้แบบเผื่อใครทำงานดึกมื้อดึกก็ได้ตัวนี้แคลอรี่ไม่สูงเลยนะครับผมแล้วก็กินง่ายน่าจะย่อยง่ายด้วยเพราะว่าไก่เรามาเนี่ยไม่มีแบบโอ้ให้ต้องเคี้ยวเลยกัดปุ๊บขาดปั๊บกัดปั๊บขาดปุ๊บเลยนะครับผมนะสบายๆนะครับสาหร่ายอย่าลืมเอาไปแช่ก่อนนะครับผมเพราะเราซื้อแบบแห้งมาเนาะพอแช่เสร็จปุ๊บก็ทิ้งน้ำที่แช่นั้นแล้วก็เอามาแต่ตัวสาหร่ายนี่มาปรุงกันแบบนี้เสร็จแล้วนะครับผมแค่ไม่ถึงห้านาทีเราสามารถเสร็จได้เลยนะครับผมแต่เราต้องทำไก่เด้งไว้ก่อนนะครับง่ายๆแค่นี้เองนะครับผมเดี๋ยวเรามีคลิปลงให้อีกมากมายเลยนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมอย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะใครเห็นคลิปนี้แล้วอยากลองทำดูก็ลองได้เลยง่ายๆแบบนี้ทำได้เองนะเด็กหอก็ทำได้สบายๆอ่ะสุดท้ายนะครับผมก็โรยพริกไทยนะโรยงานิดหน่อยท็อปนะเสร็จแล้วจบกินได้